ก็จะมาเล่น Minecraft Let's Play นั่นเองนะครับ part ที่2นั่นเองครับ ความจริงผมก็ถ่ายไปแล้วนะครับ ก็ถ่ายตอนสร้างท่าเรือแล้วก็บ้านหลังนั้นนะครับ แต่มัน fail นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ มัน fail ครับ ไม่ใช่มัน fail มัน fail ก็ได้ครับความจริง โอเค เราจะไปเดินดูบ้านนี้เลยนะครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะกำลังเดินไปอยู่นะครับ โอเค ถึงละ ทำไมไม่เปิดประตูนี้เลยวะ โอเคครับ ก็เดินไปลงไปดูห้องเก็บของครับสร้างมาตั้งนานครับ นี่ก็คือห้องเก็บของครับ มีเยอะแยะครับ โอเค ช่างห้องเก็บของไปครับ ก็ไปดูท่าเรือกันนั่นเองนะครับ ก็จะไปดูท่าเรือกันนะครับ แล้วก็จะไปดู โอเค เจ้าหมูน้อยก็จะไปดูท่าเรือนะครับ ก็ไปดูกี่ครั้งแล้วเนี่ย ต้องไปทดสอบนะครับ มันอาจจะใช้ไม่ได้ผล 100% นะครับ เพราะบั๊กมันเยอะมากครับ โอเค ก็จะไปกันเลย ตะรุย เอาละ ปึ๊บ ปั๊บ ก็ ปึ๊บ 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 เอากำละ ขึ้นไม่ได้เลยตอนนี้ เนี่ยไปกดมันคลิกเรา รู้สึกว่าไม่ต้องขึ้นกันแล้วครับวันนี้ ผลักมันลงไปเลยดีกว่าไป อ้าวไม่ลง อ๋อเข้าใจแล้วทำไมไม่อยากลง มัน ตัวผมนั่นเองครับ เราจะขึ้นไปดูกันเองนะครับ ผมก็ต้องดูก่อนนะมันยังบั๊กอยู่หรือเปล่า ถ้าบั๊กก็มันใช้ไม่ได้นะครับ โอเค อ้าว โอเค มันก็ยังน่าจะบั๊กอยู่นะครับ มันก็ใช้ไม่ได้ นั่นเองนะครับ ก็จะไป ดูกล่องครับเลย ลองอีกสักครั้ง ปึ๊บ เอาทำไมไม่วางอันนี้เลย เอาใช่ โอเค เราก็ต้องผลักเรือเข้าไป โอเค เข้าใจแล้วล่ะ รู้สึกว่าจะรู้บักมันละ หายเข้าไปในต้นกระบองเพชรอย่างเฉยๆเลย โอเค เดี๋ยวค่อยมาแก้บั๊กกันทีหลังก็ได้ครับ วันนี้เราก็จะมาทำฟาร์มกันนั่นเองนะครับ เป็นฟาร์มพืชนะ ไม่ใช่ฟาร์มสัตว์นะครับ วันนี้ทำฟาร์มพืชก่อน โอเค โอเค skin ที่เราใช้ก็ skin เดิมว่า skin ผมครับ เย่นี่ไง โอเค เอาแล้วภาพผมหายไปไหนเนี่ยโอเคเข้าใจ โอเคไปกันเลยครับ ถ้าจะมีฟาร์มได้ก็ต้องมีไม้ครับเอาไปสัก64อันเลยแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็ผ่านไป3 นาทีแล้ว นะครับท่านผู้ชมโอเค นี่ครับทอสนี่ก็ผมนี่โอ้โหเสียดายจริงๆครับเราขี้เกียจมาขุดด้วยปักเยอะเกินครับ เพราะว่าตอนนั้นเป็นตอนเช้าแล้วผมไปดันปักเลยครับมันก็ไม่รู้ครับว่าต้องปักยังไง โอเค อุตส่าห์ไปหาในเมืองครับทอส ไปหาทานนะครับ โอเคที่มาเนี่ยมาตักน้ำกันนั่นเองนะครับก็จะตักกันเลย โอเคเพื่อจะไปทำน้ำ infinity นั่นเองนะครับก็ไปเลย รู้สึกว่าเราจะทำตรงไหนดีน้ำ infinity โอเค ทำตรงนี้แล้วกัน โอเค เราก็ต้องไปตักน้ำอีกถังหนึ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเค โอเคเราก็ตักน้ำมันไปเลย ท่าเรือตอนนี้ใช้ได้สักทีนะ ก็น่าเสียดายที่ยังใช้ท่าเรือกันไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค นี่เราก็วางอีกมุมนึง จะได้น้ำ infinity มาแล้ว เอาสินะ มีไม้กี่อันละ5โอเคเอาครับกล่องครับอันนึงแล้วกันเผื่อความสะดวกเพื่อความสะดวกไม่ได้เผื่อความสะดวก โอเควางไว้ตรงนี้ เนี่ยเราจะทำตรงหน้าบ้านเลย นะครับ โอเค วางไว้แบบนี้ ทำ9 คูณ 9นั่นเองนะครับแต่ต้องไปคราฟก่อน ใช่ตรงนี้ก็มีต้องไปคราฟเคี้ยว รู้สึกว่าเราจะไม่มีหินเลยนะครับก็ต้องไปเอาหินกันนิดนึง โอเคครับ เราก็ต้องไปเอาหิน อยู่ในหิน โอเคสโตนครับแอนดิน ครับตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคไปกันเลยครับ เสียงอาจจะดูแหบๆนิดหนึ่งนะครับก็ไม่ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคขออภัยกันด้วยครับโอเคครับก็เริ่มเลย โอเค1 2 3 4โอเค1 2 3 4แล้วก็ซิดจะมา โอเคครับซีดเราค่อยเก็บก็ได้ครับรู้สึกก็ตอนนี้ ใกล้จะมืดค่ำละเราต้องรีบไปนอนละ โอเคครับเราไปนอนก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเจอภัยพิบัติอันตรายมาเยือนปิดประตูด้วย จุด เรียบร้อยนอนได้ โอเคก็เช้าอันสดใส รุนเบิกฟ้าแล้วครับ ยังไงโอ้เช็ด ดวงอาทิตย์ของข้าน้อย รถ โอเค ไอ้แกะเอ้ย ใคร ทักมาเนี่ย โอเค นี่ก็เป็น Let's Play part ที่2กันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากได้ถ่ายทำไปแล้วนะ ไอ้แกะ โอเคต่อไปเราจะทำฟาร์มสัตว์ดีไหมเนี่ย โอเคครับโอเคผมโอเคกันไปละ ตึ๊ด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  ว่าเถอะ โอเคนี่ทิ้งไป โอเค เกมไหมครับนี่ก็ผมเล่นก็เล่นมาตั้งแต่ปี ไม่ใช่ปีครับเล่นมาตั้งแต่ภาค 0.8.1 ครับไม่รู้ว่าปีไหน นั่นเองนะครับก็นี่ครับ แกะมันอย่าเล่นสิแกะอะถอยไปถอยไป โอเค เราก็จะไปเอาซีดกันก่อนนะครับ ท่านผู้ชม หวังว่าแกะมันคงไม่ทำอะไรแปลกๆหรอกนะ โอเคก็ไปเอาซีดกันเลยไหนอะซีดของไหนเนี่ย ก็ยังจำไม่ค่อยได้นี่วูด นี่ซีด แคฟซีดเนี่ยถางหญ้าครับ โคตรเยอะครับ โอเคครับไปกันเลย โอเค โอเค โอเคแล้วก็ปลูกกันไปเลยนะครับ เนี่ย โอเคเราก็ปลูกกันไปเลยปลูกข้าวสวนครัว ผักครับไม่ใช่ข้าว อีกเกตาบ้าเดิน มึงระวังนะมึง เดี๋ยวมึงจะได้ เจอภัยพิบัติคุกคาม เก็บตอนตกประมาณนี้แล้วก็นี่ไม้สติ๊กทำหมดไปเลย รู้สึกว่า เราต้องวางกล่องไว้ก่อนแล้วกัน เสียงนี่กูรู้เลยอะไร จะไปสนแกมันนะเราก็มาทำของเราต่อดีกว่า21ครับก็พอใช้ได้นะ ตรงนี้แล้วกัน ไหนอ่ะ อ้าว ประตู เสียงนี่รู้เลยเอาเสียงลงดีกว่านะ มันทำให้เสียได้ทุกทีเลยนะเรื่องไอ้คลิปเปอร์เนี่ย ไม่ใช่ ช่างมันนะเราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวกับมันนะครับ ก็ถ้ามันไม่ได้มาบวกเราก็อย่าเพิ่งไปบวกมันก็ได้ครับ เราทำเรื่องของเราดีกว่าครับอย่าไปสนมันเลย โอเคก็ล้อมรอบบ้านนี้ โอ้ยทุยเราต้องคราฟไอเนี่ย โอเค ได้มา36อันนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาก็ สองทุ่ม50 นั่นเองนะครับ ผม ก็นะคลิปของช่องผมนี่ก็จะออกทุกวันนะครับ หรือแบบถ้าไม่ได้ออกจริงๆนี่จะทำชดเชยให้ครับแต่บางวันก็อาจจะออกหลายคลิปหน่อยนะครับก็ต้อง ขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค ไปละแล้วกูต้องขออภัยทำไมนะออกหลายคลิปนี่มันก็ไม่น่าจะต้องขออภัยกันเลย เห็นอะไรแวบๆ โอเคไปละ โอเคเราก็ทำฟาร์มทำสวนเราต่อไป เราก็อย่าเพิ่งไปสนอะไรเราก็ทำของเราต่อไปนะครับท่านผู้ชม โอ้ยคนแหลกเลย เฮ้ยเจ้าวัว โอเคโทษนะเจ้าวัวน้อยทางสีเจ้า พระเจ้าจะเข้ามาเหยียบย่ำข้า เหยียบย่ำ <laughs> เหยียบย่ำหญ้าข้าไม่ใช่ ต้นข้าวไม่ใช่ต้นหญ้า เสียงซอมบี้นี่มันนะ รู้สึกว่ามันมีอะไรกับเราละมีปัญหากับเราแล้วเนี่ย โอเคครับแล้วก็13 นาทีละ โอเคเสียงอะไร มึงอยู่ไหนบอกกูสิ เดี๋ยวกูจะไปขี่ ปีละกู พอเถอะ นะฮะ โอเค ไปชุบ ตัดขาดโอเคได้ฟาร์มมาแล้วฟาร์มที่รักที่ห่วงของข้า โอเคครับ อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน เถอะ โอเคครับเราก็จะทำอะไรดีเนี่ยก็ทำเสร็จแล้วครับ ก็ขอลาเพลงเท่านี้นะครับ โอเคครับก็ขอลาเพียงเท่านี้ไปละ